สวัสดีครับ วันนี้พบกับ คลื่นดักนกดักไก่ ค่ายขี้เมาสกลนครอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมา รีวิวคลื่นดักไก่นะครับผม คลื่นดักไก่แบบมีล็อกขานะครับ ล็อตล่าสุดนะครับ ล็อตล่าสุดปี 63นะครับปลายปี 63นะครับวันนี้ก็วันที่3เดือน12ปี 63นะครับ ค่ายเราก็เหมือนเดิมครับ มีอยู่2โทนสีนะครับคลื่นดักไก่นะครับ ตัวนี้จะเป็นครืนทางครืนล้อมนะครับผม แบบมีล็อกนะครับมีอยู่2โทนสีคือสี ลายพรางทหารกับสี ใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม แบบมีล็อกเหมือนเดิมครับทางค่ายเรานะครับเน้นแบบมีล็อกนะครับดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผมท่านไหนที่เคยใช้คลื่นแบบมีล็อกค่ายขี้เมา จะรู้ดีนะครับผม แบบมีล็อกนะครับ ค่ายขี้เมาแบบมีล็อกนะครับ ติดแล้วดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม หลุดยากมากน้อยครับที่จะหลุดนะครับยังแกะออกยังยากเลยนะครับ แบบมีล็อกนะครับต่อด้วยสาย PE นะครับ ต่อด้วยสาย PE 8 2เส้นนะครับ PE 8 2เส้นแบบมีล็อกนะครับมีเดือยล็อกนะครับห่วงทองเหลืองนะครับผม เอ็นเบอร์80นะครับเอ็นเบอร์80เส้นผ่าศูนย์กลาง5นิ้วนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงนะครับขนาดบ่วงนะครับ5นิ้วนะครับ 4.9 5 นิ้วนะครับ 4.9 ถึง 5 นิ้วประมาณนี้นะครับเข้านะครับ 4.9 5 นิ้ว 4.9 นิ้วหรือ 5 นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับเอ็นเบอร์80นะครับ ค่ายเราก็มีอยู่2โทนสีนะครับผม แบบมีทั้งหลักเดียวแล้วก็ผีเสื้อนะ มีทั้งแบบหลักเดียวแล้วก็ผีเสื้อนะครับผม นี่ลายพรางทหารนะครับผม ตัวนี้จะเป็นใบ หญ้าแห้งใบไผ่แห้งนะครับมีทั้งหลักเดียวแล้วก็ผีเสื้อนะครับผม ผีเสื้อก็มีอยู่2โทนสีเหมือนกันนะครับ สีใบหญ้าใบ ไผ่แห้งนะครับใบหญ้าแห้งใบไผ่แห้งนะครับแล้วก็สีลายพรางทหารนะครับผม เป็นครืน ดักทางหรือครืนล้อมนะครับผม ตัวนี้เป็นครืนตีนะครับครืนตี6นิ้วนะครับ ครืนตีนะครับ ครืนตัวนี้จะเป็นครืนดักทางนะครับเดินผ่านนี่ติดนะครับ เดินผ่านนี่ติดเลยนะครับแต่ครืนตีข้อเสียหนึ่งคือเดินผ่านไม่ติดนะครับต้องตีอย่างเดียวนะครับ ต้องตีเป็นครืนสายตีอย่างเดียวนะครับผม ครืนตีนะครับเดินผ่านไม่ติดนะครับติดยากนะครับ แต่คือล้อมนี่คือตีได้นะครับเดินผ่านก็ติดนะครับ ผมอยากแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ หรือตกหรือ แนะนำนะครับแนะนำเป็นครืนล้อมจะดีนะครับคือมันเดินผ่าน ได้ทั้งดักทางก็ได้ทั้งครืนล้อมก็ได้นะครับเดินผ่านเป็นติดนะครับโดยเฉพาะไก่ตัวเมียนะ ติดเร็วติดง่ายนะครับผม ทางค่ายเราก็มี บริการเก็บปลายทางนะครับไม่ต้องโอนมานะครับไม่ต้องโอนมาครับผม รอจ่ายตังค์รับของที่บ้านเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นครืนแขวนนะครืนแขวนดักไก่ป่านะครับผม ที่ประสบความสำเร็จจาก รีวิวลูกค้านะครับส่งผลงานมาเยอะนะครับครืนแขวนนะครับ ทางค่ายเรานะครับทางค่ายเราครืนแขวนดักไก่ป่านะครับจะเป็นขนาดบ่วง5 นิ้วนะครับบ่วง5 นิ้วนะครับเอ็นเบอร์120นะครับผม เอ็นเบอร์120นะครับต่อด้วยสาย PE 8นะครับผม ห่วงทองเหลืองนะ ห่วงทองเหลืองด้วยนะครับ ผมทางเราค่ายเราจะทำผืนละ20นะครับ20บ่วงนะครับ ส่วนมากจะดักทางนะครับ ถ้าเราจะทำตัวนี้20บ่วงนะผืน20บ่วงนะครับ เอาไว้ดักทางนะครับตามช่องทางของไก่นะครับ ลูกค้าบางท่านที่ส่งรีวิวมาคือ เปิดเสียงนะครับไม่ต้องมีไก่ต่อก็ได้นะครับไปกลางดักไว้ตามช่องทางเดินของไก่คิดว่าจะเดินนะครับแล้วก็เอาลำโพงไปตั้งไว้ตรงกลางก็เปิดเสียงนะครับ แกก็โอ้ได้ไก่วันละตัว2ตัว3ตัวได้สบายเลยนะครับผมไม่ต้องมีไก่ต่อก็ได้นะครับ ไปดักตามช่องทางแล้วก็เปิดเสียงไก่ตัวเมียหรือไก่ตัวผู้ก็ได้นะครับแล้วแต่สถานที่นะครับ ตัวนี้ครับสำหรับ ดักทางนะครับ ครืนแขวนดักไก่ป่านะครับเห็นผล 100% นะครับการันตีจากลูกค้านะครับผม ลูกค้าที่เคยใช้แล้วจะติดใจนะครับขึ้นดักทางขึ้นแขวนนะครับขึ้นแขวนดักทางไก่ป่านะครับผม สนใจแบบแขวนหรือแบบหลักก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ล็อตล่าสุดปี 63 นะครับผม คลื่นดักไก่ แบบมีล็อกขานะครับดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม โทรเข้ามาสั่งได้ครับจะเอากี่หลักนะครับ10หลัก15หลัก20หลักหรือเท่าไหร่ก็โทรมาได้แล้วทางเราไม่จำกัดนะครับผม ทางเราไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดจำนวนหลักนะครับผม โทรเข้ามาสั่งเราก็จะผูกเป็นผืนนะครับผูกเป็นผืนใส่ลังเก็บให้ท่านนะครับผม นะครับผูกเป็นผืนนะครับ แล้วก็ใส่ลังเก็บส่งไปให้ท่านนะครับเอากี่หลัก ก็โทรมาสั่งได้ครับ ไม่จำกัดจำนวนหลักนะครับทางค่ายเรา10หลัก15หลัก20หลักหรือ100หลักเท่าไหร่หลักก็ สั่งมาได้ครับจะเอากี่ผืนจะเอากี่ชุด5ผืน10ผืน20ผืนก็สั่งมาได้นะครับนี่เขาเรียกเป็นผืนเป็นชุดนะครับเป็นผืนนะครับนี่ผืน ตัวนี้ก็31หลักนะตัวนี้นะ ครับผม แล้วแต่ท่านจะเอา10หลัก15หลักแล้วก็ส่งให้ได้นะครับทำส่งให้ได้แล้วก็ผูกเป็นชุดเป็นผืนให้แบบนี้นะครับผม ฝากด้วยครับผม ขึ้นดักไก่ ค่ายขี้เมาสกลนคร แบบมีล็อกขานะครับล็อตล่าสุด นะครับ ล็อตล่าสุดนะครับ ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ